สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ คลิปนี้ตั๊กจะมาพูดถึงเรื่องของโรคดาวน์ซินโดรมค่ะ ดาวน์ซินโดรมนะคะ เป็นกลุ่มอาการที่เกิดจากการมีโครโมโซมคู่ที่ ยี่สิบเอ็ด เกินมานะคะ ทำให้เด็กที่เป็นดาวน์ซินโดรมเนี่ยมีเชาวน์ปัญญาต่ำ พูดช้า มีปัญหาในการใช้กล้ามเนื้อ และมีลักษณะภายนอกที่สังเกตได้ค่อนข้างชัดเจนนะคะ ก็อย่างเช่นหน้าเขาจะแบนนะคะ หัวแบน จมูกแบน ตาเล็กเป็นวงรี คอสั้น ตัวเตี้ยกว่าคนในวัยเดียวกันเมื่อโตขึ้นนะคะ และอาจจะมีปัญหาด้านสุขภาพต่างๆ ทำให้ผู้ป่วยโรคนี้มักมีอายุสั้นกว่าคนปกติค่ะ อาการของดาวน์ซินโดรมนะคะ ก็คือมีโครงสร้างของใบหน้าที่โดดเด่นอย่างชัดเจนนะคะ ถ้าใครยังคิดไม่ออกเนี่ย ตั๊กจะยกตัวอย่างให้นะคะ คนที่ดังๆนะก็อย่างเช่นตลกนะคะ ตลกสมัยก่อนเนี่ยที่ชื่อสายันนะคะ ที่อยู่คณะเดอส เดอดอกกระเดาหรืออะไรสักอย่างเนี่ย เขาจะหน้าตาเป็นแบบนั้นเลยนะคะ พวกเด็กดาวน์ซินโดรมนะคะ เขาจะมีโครงสร้างใบหน้าที่เป็นแบบนั้นก็คือหน้าแบนหัวเล็กหูเล็กหูบิดผิดรูปร่างนะคะ หางตาเฉียงขึ้นนะคะ มีจุดขาวอยู่ที่ตาดำคอสั้นแขนขาสั้นตัวเตี้ยนะคะ นิ้วมือก็จะสั้น มือสั้นส้นเท้าสั้น เส้นลายมือตัดกันเป็นเส้นเดียว แล้วก็มีลิ้นจุกอยู่ที่ปากนะคะ เมื่อคลอดออกมาตัวจะอ่อนปวกเปียกกล้ามเนื้อหย่อนนะคะ เชาวน์ปัญญาต่ำทำให้มีพัฒนาการช้าค่ะ สาเหตุของโรคดาวน์ซินโดรมนะคะ เกิดจากความผิดปกติของโครโมโซมคู่ที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ โดยปกติแล้วเนี่ยคนเรานะคะจะมีโครโมโซมซึ่งเป็นพันธุกรรมที่ควบคุมลักษณะของแต่ละบุคคลอย่างเช่นสีของตาเพศหรือการพัฒนารูปร่างหน้าตานะคะ จะได้รับการถ่ายทอดมาจากพ่อครึ่งหนึ่ง ก็คือพ่อ ยี่สิบสาม โครโมโซม แม่ ยี่สิบสาม โครโมโซม รวมกันแล้วเป็น สี่สิบหก ค่ะ แต่ผู้ป่วยดาวน์ซินโดรมเนี่ยจะมีโครโมโซม สี่สิบเจ็ด นะคะ ก็คือมันเกินมาหนึ่งแท่งนั่นเองค่ะ ตามหลักแล้วนะคะ กลุ่มอาการดาวน์ซินโดรมไม่ใช่โรคติดต่อทางพันธุกรรมนะคะ แต่เป็นความผิดปกติของโครโมโซมในอสุจิของคุณพ่อหรือในไข่ของคุณแม่ก่อนการปฏิสนธิแล้วนะคะ อย่างไรก็ตามเด็กบางรายที่ป่วยเป็นโรคดาวน์ซินโดรมก็เกิดจากการสับเปลี่ยนระหว่างเคลื่อนย้ายโครโมโซมได้นะคะ ก็คือโครโมโซมของพ่อของแม่เนี่ยปกติแหละ แต่ว่ามันผิดปกติตอนเคลื่อนย้ายสับเปลี่ยนโครโมโซมแลกเปลี่ยนกันของพ่อของแม่นะคะ ก็จะสามารถถ่ายทอดต่อไปยังรุ่นลูกได้ค่ะส่วนปัจจัยสำคัญหนึ่งที่ทำให้หญิงตั้งครรภ์ให้กำเนิดบุตรที่เป็นดาวน์ซินโดรมก็คืออายุของคนเป็นแม่ค่ะ ผู้ที่ตั้งครรภ์อายุมากขึ้นเท่าไหร่นะคะ ก็ยิ่งเสี่ยงมากขึ้นเท่านั้นนะคะ แต่ไม่ได้หมายความว่าคนที่อายุน้อยๆน้อยกว่า สามสิบห้า เนี่ยจะไม่เป็นดาวน์ซินโดรมนะคะ อย่างที่ตั๊กไปฝากครรภ์เนี่ยคุณหมอก็เล่าให้ฟังว่ามีคุณแม่อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีนะคะ ก็เจอลูกเป็นดาวน์ซินโดรมแล้วโอกาสที่จะมีลูกเป็นดาวน์ซินโดรมสามารถเกิดขึ้นได้กับหญิงตั้งครรภ์ทุกวัยค่ะ การตรวจคัดกรองดาวน์ซินโดรมนะคะ ก็จะมีการตรวจเลือดแล้วก็การตรวจน้ำคร่ำนะคะ การตรวจเลือดเนี่ยจะเป็นแค่การคัดกรองเท่านั้นนะคะ ว่าเสี่ยงหรือไม่เสี่ยง ถ้าอยากจะรู้จริงๆก็ต้องตรวจน้ำคร่ำเลยค่ะ อันนี้คือเป็นการวินิจฉัยเลยนะคะ ของตั๊กเองเนี่ยเนื่องจากว่าตอนท้องเนี่ยอายุ สามสิบสาม นะคะ พอคลอดเนี่ยก็จะอายุ สามสิบสี่ ซึ่งก็จะปิ่มๆนะคะ ไม่จำเป็นว่าอายุน้อยกว่า สามสิบห้า แล้วถึงจะตรวจนะคะ ก็คืออายุน้อยก็ตรวจเลย ถ้าคุณแม่เนี่ยไม่สบายใจนะคะ ของตั๊กเองเนี่ยไม่กล้าเป็นเจาะน้ำคร่ำนะคะ เพราะว่ากลัวอะไรหลายๆอย่างด้วย ตั๊กก็เลือกเป็นการเจาะเลือดนะคะ เจาะนิปตี้นะคะ ที่โรงพยาบาล ซึ่งปัจจุบันนี้มีหลายราคานะคะ ถ้าเป็นเอกชนก็ประมาณ สองหมื่นสามพัน หรือว่า สามหมื่น นะคะ แล้วแต่เราก็โทรไปถามเอานะคะ แต่ของตั๊กเนี่ยเจาะที่โรงพยาบาลรัฐบาลก็คือ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ อันนี้ไม่สามารถเบิกค่าใช้จ่ายใดๆได้นะคะ หมายถึงว่าถ้าเกิดมีสิทธิ์เบิกได้หรือว่าสิทธิ์อะไรเนี่ยใช้ไม่ได้นะคะ ก็คือต้องจ่ายเงินเองอย่างเดียวนะคะ แต่ว่าการตรวจนิปนะคะ ที่ตั๊กไปตรวจเนี่ยก็คือมันจะไม่บอกผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ มันแค่การคัดกรองเท่านั้นค่ะ ถ้าผลออกมาว่าไม่เสี่ยงก็โอเคสบายใจนะคะ แต่ไม่ได้หมายความว่าผลออกมาไม่เสี่ยงจะไม่เป็นนะคะ เขาก็มีเปอร์เซ็นต์ความแม่นยำอยู่ที่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่รู้ว่าเราจะเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่ไม่แม่นยำหรือเปล่านะคะ อันนี้ก็แล้วแต่คุณแม่จะตัดสินใจไปตรวจนะคะ ถ้าไม่อยากเสียเงินสองต่อก็เจาะน้ำคร่ำไปเลยทีเดียวนะคะ ก็คือรู้ผลเลยนะ เพราะว่าการเจาะเลือดเนี่ย ถ้าเกิดผลเสี่ยงยังไงก็ต้องสิ้นสุดอยู่ที่การเจาะน้ำคร่ำอยู่ดีนะคะ แล้วถ้าเกิดคุณแม่คนไหนนะคะ โชคร้ายนะคะ ตรวจพบว่าลูกเป็นดาวน์ซินโดรมนะคะ คุณหมอเขาก็จะให้เราตัดสินใจแหละว่าเราจะ เอาน้องออกมาหรือว่าจะปล่อยให้คลอดต่อไปนะคะ การรักษาดาวน์ซินโดรมเนี่ยทำได้ไหมนะคะ ดาวน์ซินโดรมเป็นกลุ่มอาการที่ไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้นะคะ ผู้ป่วยเนี่ยต้องได้รับการดูแลช่วยเหลือและรักษาในด้านร่างกายควบคู่ไปกับการฝึกทักษะรับมือกับข้อบกพร่องทางสติปัญญาของเขานะคะ เพื่อให้เขาเนี่ยสามารถพัฒนาและมีทักษะในการดำเนินชีวิตประจำวันของเขาได้นะคะส่วนคำถามที่ว่าดาวน์ซินโดรมป้องกันได้ไหมนะคะ ดาวน์ซินโดรมเกิดจากความผิดปกติของโครโมโซมนะคะ จึงไม่สามารถป้องกันการเกิดโรคได้ค่ะ แต่เราสามารถรับมือกับโรคดาวน์ซินโดรมได้ด้วยการปรึกษาแพทย์หากกำลังตั้งครรภ์หรือวางแผนมีบุตรนะคะ คุณหมอเขาก็จะนี่แหละให้เราตรวจเป็นนิฟตี้หรือว่าเจาะน้ำคร่ำนะคะ คุณแม่คนไหนที่อายุมากแล้วหรือว่าอายุยังไม่มากแต่ไม่สบายใจยังไงเนี่ยถ้าตรวจได้ก็แนะนำให้ตรวจนะคะ ถ้าเกิดกลัวในเรื่องของค่าใช้จ่ายเนี่ยเราก็ตรวจเป็นเจาะน้ำคร่ำได้นะคะ มันไม่แพงหรือว่าปรึกษาคุณหมอที่เราไปฝากครรภ์ก็ได้ว่าเราควรจะตรวจดาวน์ซินโดรมหรือเปล่า ถ้าตรวจตรวจแบบไหนเพื่อ save ค่าใช้จ่ายของเรานะคะ คลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคุณแม่ทุกคนนะคะ ถ้าถ้าใครไม่เข้าใจหรือสงสัยในเรื่องการตรวจนิฟตี้ การตรวจพวกดาวน์ซินโดรมเนี่ยก็สามารถที่จะคอมเมนต์ได้ เดี๋ยวตั๊กเข้ามาตอบให้นะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ